คดีนี้ไปดูการหนีของนักพนันที่หนีเป็นอยู่ตายเลยทีเดียว
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทวรพลคับพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นคดีการพนัน
ทั้งหมดเนี่ยเป็นนักพนันกำลังเมามันมากๆเลยครับเนี่ย
ได้ไหมไม่ไม่
มาแล้วตำรวจมา เอาเอาหนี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 ครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหตามแผนที่วางไว้ที่ประจำเลยครับลงท่อเลยครับนี่ครับลงท่อครับตามที่วางแผนไว้หนึ่งไปแล้วครับ สองครับ สามแล้วครับ ห้าสี่แล้วเฮ้ยโอ้โหลงไปได้ไงวะเนี่ย
เอาเฮ้ยไปไหนวะ
เมื่อกี้อยู่ตั้งเยอะแล้วมันหายไปได้ไงวะ
อยู่นี่มันอัดเข้าไปกันอยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสั่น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 อะไรสั่นอะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งเป็นอะไรเนี่ย
ข้าตื่นตื่นเต้น
เฮ้ยตื่นเต้นนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็รอดแล้ว
เออแต่แต่แต่ถ้าข้าตื่นเต้นน่ะมันจะมีปัญหาดิ
ปัญหามีปัญหาอะไรวะ
ปัญหาอะไรตื่นเต้นน่ะมาอุจจาระโอ้โหขนาดนั้นมันตื่นเต้นและอุจจาระแตกเป็นปัญหาจริงๆด้วยโอ้โหออกมาฉุนกึกทั้งท่อเลย
ดิง
ไม่ใช่อะ
ฮะ
โอ้
เอ็งอย่าบอกนะว่าเอ็งถึงกับ
อุจจาระเลย อุจจาระเลย
เฮ้ย แล้วมันจะไหลมาโดนข้าป่ะวะเนี่ย
ตอนตอนนี้ยัง แต่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหจัดเต็มจัดหนักโอ้โหออกมาเนื้อเนื้อเละๆเลยนี่อุจจาระหรือว่าพลุเนี่ยออกมาบานเลยถึงกับแตกกระจายเลยเนี่ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้โห ใครก็ไม่ไหวออกมาเป็นมดแตกรังเลยหนีตายล่ะครับเนี่ยโอ้โห เอาเอาออกออกมาฮะออกมาออกมาจับเป็นจับตายเป็นตายใครจะไหววะ โอ้โห หนีตาย
พวกเองออกมาทำไมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วพี่ทนไม่ไหวแล้วจะตายแล้วเนี่ย
ทนอะไร
คนมันเนี่ยแหละ
ก็ไอ้
เออเอามันเลยโอ้โห ที่ซ่อนอย่างดีตำรวจก็จะไปอยู่แล้วเพราะแกคนเดียวตื่นเต้นแล้วอุจจาระแตกอุจจาระแตกจนเพื่อนไม่ไหวเนี่ย ไอ้บ้าโอ้โหเท้ายังเลอะเลย
ทั้งกลุ่มก็วิ่งลงไปในท่อระบายน้ำแล้วก็ลงไปกันหมดเลยสี่ห้าคนตำรวจหาไม่เจอก็มีนักพนันอีกคนนึงกลัวมากกลัวจนอืดแตกอ่ะคนอื่นก็ทนไม่ได้ก็โผล่ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำโดยตำรวจไม่ต้องออกแรงหาเลยขึ้นมายอมตำรวจจับดีกว่า
ตื่นเต้นและเป็นแบบนี้ก็ดีนะตำรวจจะได้จับได้แต่โดยดี
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องอุจจาระแตกในท่อ